ดูสิกระต่ายเดินได้ กระต่าย
เกลนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะคะคุณดิว ที่ไม่ยอมเช็คดีๆอะ ว่าในแซนด์วิชมีไข่อยู่ ตอนที่แก้มยุ้ยแพ้ ทั้งผื่นขึ้นปากบวมตาบวม หายใจไม่ออกเกลนี่ตกใจแทบแย่ มือไม้สั่นไปหมด ไม่รู้จะทำยังไงเลยค่ะ แต่พอพ่อเขารู้เนี่ย พ่อเขาก็รีบมาหาเกลกับแก้มยุ้ยเลยนะคะ เกลนี่โชคดีมากเลยค่ะที่มีสามีที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับหนึ่ง
สวัสดีครับผมทานข้าวกับภรรยาอยู่ยังไงเดี๋ยวผมติดต่อกลับนะครับ ดิวผมขอโทษจริงๆผมมีเรื่องด่วนต้องรีบไป
คุณดิวคะ คุณดิวคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะมีอะไรให้เกลช่วยไหม
ไม่มีอะไรค่ะ ดิวแค่ เผลอคิดอะไรนิดหน่อยค่ะ
แล้ววาเลนไทน์ดินเนอร์เป็นไงบ้างคะ happy หรือเปล่า
ก็ดีค่ะ เออ ดิวยังไม่มีโอกาสได้รู้จักคุณพ่อของแก้มยุ้ยเลยค่ะ วันนี้เขาจะมาไหมคะ ดิวจะได้อยู่รอ ขอโทษนะคะ เขาทำงานอะไรเหรอคะ
คุณเกวลินคะ ดิฉันขอรบกวนเรื่องเอกสารประกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ดิวขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะคะ คุณเกลจะได้ทำธุระ เดียน่าลูก
ค่ะ
ถึงเวลากลับแล้วจ้ะ
ค่ะคุณแม่
ไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะนะเกล
สวัสดีค่ะ